โอ้ยโจ้คิดโจทย์อะไรเนี่ย แล้วกูได้วาดคนแรกด้วยนะ ไม่มันว่ากู เฮ้ยมันโคตรเก่งอะ โจทย์ เพนกวินแหวนคืออะไร เพนกวิน น่ารัก เพนกวินอ้าวแล้วอีนี่ตอบแค่เพนกวินแล้วอุตส่าห์ว่ารถมอไซค์ทำไมอ่ะฮะ เอ้ยอันนี้ถูกอันนี้ได้ เป็นของ ใช่ใช่เหรอ ลูกเขาลูกเขา แม่ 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 เสียอะไรเนี่ย ภูเขาลูกก่อน อด โหดีนะไม่ได้สกอตติชเซนติพีด ดักมันเป็นมันคือ อ๋อมันคืออันนี้นี่เอง เฮ้ยรูปมัน ไส้เดือนไม่ใช่หรอ ใส่ตั้งโจทย์อะไรวะตั้งใจตั้งโจทย์ อ๋อ ตั้งโจทย์ ขโมยเขา ขโมย เอาอันนี้ไปบ้านเหรอ เฮ้ยโคตรเก่งโคตรเก่ง แหม ผีหลอกแมว ไม่เจอผีแต่ผีหลอกแมว เอ้า นี่ไม่ใช่นี่คือโจทย์ที่เว็บตั้งเหรอ ไก่สะบัดบอกมันสะบัดตรงไหนถามก่อนมันสะบัดตรงไหน ไก่สะบัด ไก่สะบัด พยายาม เอ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้สลับเอาไส้หมู น่ารัก แล้วทายถูกด้วยว่าแบบว่า ซาลาเปาหมูสับ นี่ก็ตั้งใจ แล้วไอ้กลมๆบนโต๊ะอะคือจะไม่สนใจหน่อยเอา อุตส่าห์วาด คือจะเอาหมูสับอย่างเดียวว่างั้น นักเลงโดนตบ หาเรื่องของ คนแก่ลีมันจะ ตัวที่นามบิน ทำไมต้องนามบิน ไม่แข่งโตมา ไม่แข่งโต กับมันเนี่ย แบบสายเปิด เข้ามาดีข่าวอีห้องบัตร อะไร อีอะไร อีแก่อีแก่ อีแก่ นี่ คิมิโนโตะ คิมิโนโตะ ผี ผีอะไร คิมิโนโตะ วิวหมาหอนแล้วคือไม่สนใจผีตัวใหญ่ๆตรงกลางเลยอ่ะสนใจแต่หมาหอน ไก่บอก เอ้ยได้ได้ หมาหยอกไก่ มันหยอกตรงไหนวะ เดี๋ยวแม่มันหยอกแบบนี้เหรอ ไก่จริงไก่จริงนี่หว่า ไก่จริงนี่หว่า ขี้ตามใจ อ๋อขี้ตามใจ เป็น เห็นช้างขี้ตามช้าง ขี้ ขี้ไปเหงือก หอยเชลล์เขาให้สามพยางค์ไม่ใช่เหรอ เออสามถึงห้า เนี่ยอุตส่าห์เพิ่มมาให้ หอยสีเหลือง นี่มันหอยทาก เปลือกหอยทาก เปลือกหอยทาก จบแล้วโนบิตะฆ่ามัน ไม่คุยกัน ไม่คุยกัน สอง ตาย แม่ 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 อะไรอ่ะปลาเหรอ ปลา ปลาปลามีบุ๋งบุ๋ง ปลามีบุ๋ง เบียร์ เอาด้วยดีกว่ามัวควาย เอออันนี้เป็นเรื่องเป็นราวสุดละ